สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านเด้อตอนนี้ก็อยู่ห้านแม่ใหญ่เขียวพี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้องหากะสิเห็นเห็ดพี่น้องเห็ดออก
เออ อันเลอ โอ้ยแม่ยายเคี้ยวซื้อมึงได้นี่
อันนี้เห็ดปวกไก่น้อยเนาะป้าเนาะ
หมู
เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องเอ้ย
หมู
เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องเอ้ยคันเห็ดปวกไก่น้อยออกเนาะเห็ดปวกไก่ใหญ่สิออกแล้วบาดนี้
หมูเคย ตาคำโก้
ซอย
ไปเห็ด
<laughs>
เพิ่นลูกซอยเพิ่น
เขาเห็ดผ้าเขาผู้อื่น
สบายดีพี่น้องแม่ใหญ่เคี้ยวอัน
แม่น
สอมตีนเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยกินแกงเห็ดปวกไก่น้อยแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องดอกเห็ดปวกไก่น้อย
ไว้
<laughs> แม่อาติเอามาพี่น้องเอ้ย
แม่อาเต้เพิ่นเอามาเพิ่นประสงค์สการอันแม่เฒ่า
ไปถ่าย
เออ
เสียเนาะอยู่บ้านอันน้ำมะเกลือ
แมน
โดนสิไปสิตี
เพิ่นเก็บมาหลายผู้หลายคนได้เก็บซอยได้จังได้
หาเย็นเฮานำเด้อ
มาเก็บปีนั่นน่ะกินข้าวแล้วจังเมื่อลูก
สบายดีพี่น้อง
กินแล้วจังเมื่อ
โทรมาใหญ่เขียวให้รอกินข้าวอีก
กินข้าวกันซะก่อนลูก
กินมาแล้วแต่เฮือนดีค่ะเจ้า
แกงเห็ดปวกไก่น้อย บ่ได้กินเห็ดปวกกระโดนได้นี่เนาะ
จักหน่อยมันก็ออกแล้วเห็ดปวกน้ำแกง
แม่นจังหน่อยก็ออกแล้ว
เห็ดปวกน้ำแกงไหมนะ
เห็ดปวก
เป็นได้อยู่บ่จิโลมื้อนะฮะ
อืม ได้ได้หลาย
ได้บักลายในมื้อนั้น
เออ
แต่ว่ามันทำเอามาให้กินบ่ได้เพราะน้ำท่วมทาง
อันได้จังว่า ซื้อน้ำจูอันนั้นตอนนั้นเข้ามาตามหลังตอนแรกนี่นะ80 บาทกิโลไม่ต้นน้อยหน่อยนะ
80 บาทบ่
ซื้อ80 บาท100โต80 บาท
มันหักจากตัวน้อย
นี่ก็ต้นน้อยๆนะลูกกิโลน้อยอะไร
อืม
กระลดกระเล็ดเนาะหน่อยแห้ง
แม่นน้อย
น้อย
อืม
อยู่น้อย
น้อยแห้งได้นะ
บาง
บาบ่อนเฮาไปเอาคือใหญ่ได้
ใหญ่บ่
แม่น
ใหญ่
นางบางนะนางปอทางดอนได้
มีแต่ท้องไข่ท้องไข่แถวห้วยงูเหลือมมาแหล้วห้วยห้วยแปะนี่
แม่นปกติจิรอน้ำแกงมันบ่มันอันนี้มันเนาะ
ห้วยแถวครัวนั่นแหละป้า มีแต่ต้นใหญ่
บางดอนมันก็ห่วยบางดอนมันก็ตัวน้อยเนาะจะโดดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
คันดอนดินทรายดำๆน่ะมันสิตัวใหญ่
เออแม่นั่นแหละนั่นแหละ
เป็นได้อื่นก็จะไปคุดได้บ่นะ
เขาจะเอาไปพูดแล้วบ่
กูก็พอซ้ายไปคุดได้บ่
เฮาไปขุดเมื่อวานได้อึ่ง10กว่าโต ไปค่ำๆเมื่อวาน
ให้อีนางนะไปคุดนะ
เฮานี่ไปขุดน่ะ
คุดทางใดอยู่ต่อบ้านนะโพ
บ่นะในนานี่
แน่มันก็มันอยู่บ่ลูกอื่นนั่น
มัน
เพิ่นสิบ่ได้อื่นจังสั่งหาบ่าวซ้ายเนี่ย
มันสุด
คันอันพอน้ำเท้าหยังเท้าหยังลูกเพิ่นน่ะผู้เป็นทหารน่ะ
ๆเท่ามิ่ง
อันคันอันพอตัวใดอื่นแล้วมาให้ป้าเด้อลูกเด้อว่ะ
เท่ามิ่งเอาเมื่อน้ำเมื่อวานแล้วให้ลูกเราเมื่อ
พอจังว่าเพิ่นบ่มาขาย ลูกชายเพิ่นเอามือนำมากินนำ พยายามสุดหนาเขาจะบ่ไปคุด
บ่แม่นเขาเอาเครื่องซักผ้าบ่หำ หรือว่าเฮือนเพิ่นอยู่บ่
เขียนขีดให้แม่แก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่เป็นหนังสือ เอาเลยเขียนให้
แล้วลูก
เห็ดปวกไก่น้อยเนาะ บ่ลุบได้นี่ไปอันส่งสการยังได้เฮ็ดมาแกงอีก
บ่ลุก
คนมานไปใส่กับพ่อเฮ็ดว่าติ
อืม
หลายคนเก็บกัน
ฮะ
ไปเบิ่งดูหาดนั่นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเพอเพิ่นน่ะ
เออ
เป็นครั้งแรกได้นี่ที่มาอันกินเพอนี่ห่านแม่อาเต้นี่
หวาน
มันหยาบบ่สิ้นหยาบแล้วเนาะนาง
เป็นไรตามพวกที่กันนะ
เออมันหยาบไปนะบ่ตัดตามมันน่ะ
ซอยกินเขาเห็นกินบ่ได้
โอ้ซีนหมูบ่เป็นอีสังดอก
มันบ่เป็นแผ่นนั่นน่ะ
คือว่ากูก็เฮ็ดแผ่นใหญ่ๆเปลือเปลืออยู่
เขาซอยเขาก็ซอยทั้งตัด
ว่าทางอันนั้นบ่มันอยากหยาบ
ได้ยินนะเจ้าไปสั่งลาบซีนบอกว่า
ลาสิกัน
พอมันว่าเจ้าบ่สั่งซอยซีนได้ยินว่าเจ้าว่าเป็นสั่งไปสั่งลาบซีนคือเอาไปสั่งอยู่ไสกัน กำลังจูมเนาะคันแม่นบ้านนี่อยากออกเบิด
ถ้ามันเป็นเห็ดป
ป้ามียาหยอดตาอยู่
มีอยู่
บ่ไหวแล้วนี่หยับหยับหยับ
เบิ่งเบิ่งเป็น
มันคัดตาเบื้องนี่
เออมีอยู่
เป็นเบื้องแดงบ่คัดบ่แดงเป็นชม
แดงแดงตาเนาะ
เป็นยัง
ตาประดงบ่จักลูก
ประดง
นี่ได้ของเฮา
กินเนื้อพริกมันคัดอยู่แล้ว
สามมื้อเลย
แสดงว่ากินเนื้องัวได้นะ
เออเออเออเอาน่ะกินงัวกินสีลายกับคัดขึ้นโลด
คัดเลยอันหยางอันหยางเนาะ
อังหยางอังหยางแหละ
ยาวิตามินได้บ่ ยาวิตามินมีบ่ ซักเส้น
เอาเส้นไว้นะ
ไปเบิ่งด้วยนี่แม่อาเต้เพิ่นเฮ็ดเพิ่น
เบิ่งเพอแซ่บเพอนัวก่อนพี่น้อง
มาถ่ายกูบ่ได้
เออ
ท่านได้โพสต์เหาะที่สาม
เฮ้ย ตามตกเบย
สบายดีพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมื้อหนึ่งเบิดจักถ้วยเฮ้ย
ไปขายเตอต่อ
ป้าโธ่
ลืมสอง
น้ำซุปแซ่บ มื้อหนึ่งเบิดหลายถ้วยบ่เฮ้ยมื้อหนึ่ง
บางมือกับเศร้าบางมือกับสิบปลาย
ป้าโธ่ เปิดเถื่อแรกก็มานเลยเพจนัวก็เลยมานพี่น้องเลย <laughs> บ่ ทยอยมากินอยู่สั้นเลยเนาะ เออ นี่คือเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง
ตอนนี้กำลังให้แม่อาเต้เฮ็ดเป็นข้าวเปียกให้กินเนาะพี่น้องเนาะ
แม่
มาอุดหนุนอาหารเพิ่นก่อนอันนี้เป็นครั้งแรกได้นี่พี่น้อง
เอองาม
ตำเองแล้วก็ย่อมเอง
เออไปเห็นหมอน้ำข้ามไหมนะ
เฮ็ดตั้งแต่ปีกายนี่นะ
เพราะมันงามเนาะเบิ่งจนก็แล้วลูก
ตัวเท่าไหร่เลย ได้แค่ตัวสามเมียก่อน
เพิ่นหัวใจกินเพออยู่ทางเพิ่น
สบายดีพี่น้องมาได้กิน
งัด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 นำกัน เมียบ่มาซะบ่
เมียบ่มาเมียหายซัก
เอา ถึงเมียหายซ้ำโทรให้กินก็หายซ้ำเนาะ
เออโทรมาให้กินว่าอยาก
สงสัยปั๊บกำลังนั่งพักผ่อนโทรไปกวนบ่จัก
นางข้าว
อืม
ข้าวนางไปบกซองมา
โอ้
ใส่สิหานะอยู่แล้วกินมาใส่บาตรอย่างหน้ามือ
โอ้แม่นแม่นมื้ออื่นวันศีล
ก็เลยเป็นนั่งข้าวแล้ว
อืม
หายว่าสั่นยาหายกับว่าต้นกินข้าว
นางสิไปกับไผบัดนี้
ไปน้ำกันนี่แหละ
โอ้ อืม
แม่น
กินกิน
ว่ากัน
พี่น้องแซ่บๆทั้งว่านั่นน่ะ
อืม
ฝีมือบ่เคยตกพี่น้องเลยอ่าน
ฝีมือแม่อาเต้บ่เคยตกเลย หรือว่าปรุงเอง
นี่
<laughs>
อ๋อทางประเทศแซ่บไปแล้วพี่น้องเลย
อืม
อ่านนี่
แม่นเพิ่นเบิดมื้อหนึ่งฮ้วยแม่นเป็นซาวปลายพู้นบ่แต่ละมื้อเนาะ
ไปเจอ โอเคนะ มันก็สมควรแล้วเนาะสั่นเนาะ
แม่น อืม
มาถ่ายแล้วแล้วก็ มาอุดหนุนพร้อมเด้อ
กำลังกินกำลังสิลวกบ่แม่นบ่
กิน อันก็อยากฮู้ว่าแซ่บบ่แซ่บก็กินให้พี่น้องเบิ่งนำแหละนะผู้ถ่ายก็ได้
เฮ้ย น้องนัดเป็นคนงัด
น้ำตกน้ำตก
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกพี่น้องเอ้ย ว้าโต เสียงผลบ่เฮ้ย
ฮะ
หากินบ่พี่น้อง แซ่บๆเอากันเด้อพี่น้องเด้อ เจ๊หนวดมาสนับสนุนอยู่
มา
บ่แม่นมาเรื่อยๆบ่พาแต่ขายเผอนี่
เลยกับ
เออ
จะลองกินเบิด
เออ
ของ สาวนัดบรรณา
อืม
มากิน
อุ้ยน้ำดำไปตาแสบเลยพี่น้องเอ้ย
เออ น้ำตกพี่น้อง
เออน้ำตกเขาเอิ้นว่าน้ำดำ
<laughs> บ้านนอกบ่เคยเข้าเมือง
น้ำตกตาดว่ะ บางซีมซีมือแม่อาเต้ก่อนพี่น้องเอ้ยครั้งแรกได้นี่มาอุดหนุนนี่
สดบังก่อนเฮ้ยบ่พาบ่พาบ่พาปรุง
ซิมมึงน้ำมันก่อนจะปรุงกินได้ประมาณโลใส่โลใส่คือว่าปลาจนเค็ม
เออ
มาซิมน้ำมาซิมน้ำซุปมันมื้อน่ะเฮ้ยน้ำซุปมันก็มาเค็มตายแท้มันยังไปใส่น้ำปลากับน้ำซีอิ๊วใส่ไปตายบ่น้ำซีอิ๊วค่ะมันเค็มเลยสิให้ฮัส
มาติ
โอ้
แตกยังเท่านี้
เฮ้ยมันตายอย่างไร
มาเลยด่ากันแบบ
เมื่อวานนี่ก็มาได้เห็นบ่
เบิ้ลน่ะก็เอาน้ำให้ผู้ละลายเนี่ยน้ำก็ขี้ดีเด้มาให้แล้วก็
เออ แซ่บได้พี่น้องเอ้ย
โอ
บ่เอามา
น้ำซุ
้
ให้แล้วก็บ่กิน
ปแซ่บแซ่บ
เออ ผ่านผ่านคะแนนนี่นะ
แสดงว่าเจนวลนี่เพิ่นปรุงเข้มเองเพิ่น
<laughs>
บ่ ซีมเข้มแล้วหางยังใจน้ำปลาน้ำซีอิ๊วต่อ
เออ
ตีว่าน้ำน้อยเนี่ยกูสดนะ
<laughs>
รถย่อมเนี่ยจังสี
เมื่อวานนี่ก็มาเห็นนั่งอยู่จนค่ำจนมืด
อืม
โอ้ยมือเรื่องเกลียดยังตีใจมาเว้ยกินข้าวจะได้เติมจะได้กะกินแล้วแล้วเมื่อ
อืม
ว่า
นอน
ป้า <laughs> บ่เปื้อนข่าวจะคลองเลยเนาะ
เออเศร้านี่ก็มาแต่ หัวตั้งสวยเขามากุ้มเป็นก็สวยเขาอยู่
อื
อืม
ม
คนผู้เดียวมันไปสบายเนาะ
กินอยู่ใช้แล้วแล้วก็แล้วเนาะ
กินข้าวแล้วจะได้เมื่อ
แม่นอ่ะ
มาได้ไข่ล้านเหมือนนั่นแหละไข่ต้มไว้เต้
แล้วก็สิขี้คร้านนั่นแบบว่าอยู่คนเดียวนะขี้คร้านมื้อหนึ่งอีกนะ
อืม แม่น
แม่นแม่น
กินแล้วแล้วก็แล้วแบบนี้นะ
เจหนวด
กินเฮือนเอื้อยเฮือนน้องก็จะอดกินแล้ว
มาพ่อไข่ต้มไว้ให้ล้านเหมือนนั่นแหละให้เต้
อืมอุ้ยอุ้ย
อืม
อันนี้คือฮักแต่พอเห็ดฮักกัน
โอ้ย
โอ้ยอย่าตาม
ผู้ชายในเพื่อน
มีผู้เดียว
เออฮักก็ว่าอยู่เขาห้านได้นะของเขาน่ะจนเก่าได้
อืม
อันนี้ยังไม่ได้เก่ายังใหม่ๆนังฮักแล้ว
เออ มีผู้เดียวอยู่นี่
ลูกชาย มีพระเอกผู้เดียวนั่นแหละว่าซั่น
อืม แซ่บแซ่บ
ไปทางไหนทางน้ำโมงน้อย
เขาแห้งมันหมด
น้อยปลา
มาแล้ว
อะไรพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อ
สมัครน้ำ <laughs> สมัครน้ำเพอแสบแห้ง
แซ่บแห้งพี่น้องไว้หูบเขาแห้งโพด
ออกทางดังพอแห้งอยู่ดอกเนาะ เคยได้
แซ่บดีได้ แต่ว่าหูบเขาแห้งโพดเมื่อกี้นี่ก็เลยแบบเขาข้อพิษนะ
เป็นแซ่บที่บอก
โอ้กับปี
แซ่บแซ่บ
เออแม่อาเต้ที่มือ
สุดยอดเลย
เลย จากคุณหมอมาเป็นนั่นแม่ค้าขายเพอ
แซ่บ
เป็นค่ะปลายเพ้อเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นจากคุณหมอมาเป็นแม่ค้าขายเพอหยัง
อ้าวก็ขายได้มื้อละ20ปลายถ้วย
เพิ่นว่า
อืม
พ่ออยู่พ่อกินเพิ่นว่า
อืม
ยังมันหลายคน
ดูว่าเพิ่นหัวพี่น้อง
ลายโพดแล้ว ลูกชายผู้เดียว